สวัสดีครับ พบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ Overview Page Voice ที วี Overview YouTube Voice ที วี Website voice tv dot co dot th และโทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆนะครับ บรรยากาศความไม่มีจะกินของประชาชนเป็นเรื่องที่ตอนนี้ทุกคนในประเทศเข้าใจตรงกันนะครับ เรียกได้ว่าออกไปยืนริมถนนนะครับ ออกไปเปิดโซเชียลมีเดียนะครับ ความทุกข์ของประชาชน ความไม่มีของจะกินของประชาชนนั้น เยอะไปหมด เพราะว่าเป็นเวลาเดือนกว่าๆแล้วที่คนเป็นล้านๆของประเทศตกงานจากการตัดสินใจของรัฐบาลในการปิดงานและปิดกิจการต่างๆนะครับ นั่นก็คือเท่ากับว่า คนเป็นล้านทั้งประเทศนั้นไม่มีเงินเดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเสริมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่นะครับ อดอยากยากแค้นทำมาหากินไม่ได้เหมือนกันหมด แล้วโดยส่วนใหญ่เป็นคนที่มีรายได้น้อยอยู่แล้วด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่เป็นคนซึ่งไม่มีเงินออมอยู่แล้วด้วย การอดอยากการไม่มีรายได้นั้นทำให้คนมีปัญหาพื้นฐานคือไม่มีข้าวจะกินนะครับ เป็นเรื่องซึ่งเกิดมาเราไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนนะครับ เหมือนกับประเทศนั้นตกอยู่ในภาวะสงคราม ซึ่งคนไม่มีข้าวจะกินแต่ภายใต้นะ เวลานี้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก วิธีแก้ปัญหาโควิดทำให้คนจำนวนมากไม่มีข้าวจะกินจริงๆนะครับ แล้วเมื่อไม่มีข้าวจะกินมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวไม่มีแต่มันลามไปถึงพ่อถึงแม่ถึงลูกเขาด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นบรรยากาศที่คนจำนวนมากซึ่งเขามีใจรักความเป็นธรรมนะครับ คนจำนวนมากซึ่งเขามีจิตใจมนุษยธรรมห่วงใยคนร่วมชาติเนี่ยหลายต่อหลายคนหลายต่อหลายกลุ่มเขาก็ออกมาช่วยกันบริจาคข้าวปลาอาหารนะครับ ควักเงินของตัวเองนั้นออกมาซื้อข้าวซื้อน้ำให้ประชาชนซึ่งไม่มีจะกินกินกันนะครับ แน่นอนว่าความอดอยากของประชาชนมีเยอะ จนตอนนี้คนไม่กังวลเรื่องติดเชื้อโควิดแล้ว กลัวแต่ว่าตัวเองจะไม่มีกิน กลัวแต่ว่าลูกตัวเองจะอดอยากนะครับ เพราะก็เป็นความช่วยเหลือเยียวยาที่โดยพื้นฐานเกิดจากความตั้งใจดีระหว่างประชาชนถึงประชาชน เพราะว่าทุกคนที่แจกจริงๆไม่มีใครมีหน้าที่แจก แล้วเมื่อแจกก็หมดเปลืองค่าใช้จ่ายของตัวเองไปนะครับ แต่ทำเพราะว่าเป็นห่วงคนในประเทศนะครับ รู้สึกถึงความทุกข์ร้อนของคนในประเทศร่วมกัน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องดี เป็นเรื่องซึ่งรัฐบาลควรจะส่งเสริม รัฐบาลควรจะสนับสนุน รัฐบาลถ้าไม่ช่วยให้ประชาชนมีกินนะครับ ก็อย่าไปขัดขวางคนที่ช่วยให้ประชาชนเขามีกินนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้จนถึงวันนี้เรื่องที่เป็นเรื่องที่ทุกคนเห็นเราเศร้าสลดใจนะครับ ก็คือเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งทำโจ๊กจริงๆทำอาหารหลายอย่างนะครับ แจกคนนครปฐมที่องค์พระปฐมเจดีย์มาครบเจ็ดวันแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นเจ้าของมูลนิธิปั้นเด็กดี ชื่อจริงคือคุณกันณัฐสิริธานเบญจกุลนะครับ เอาข้าวเอาของแจกคนแถวนครปฐมนะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีการระบาดของไวรัส แล้วก็มีคนซึ่งทำมาหากินไม่ได้ค่อนข้างนานนะครับ แจกทุกวันนะครับ แล้วของที่ทำก็คุณภาพดีนะครับ นี่เป็นภาพของโจ๊กนะครับ ผมไปดูเพจแกก็บอกแกตั้งใจทำนะครับ ไม่ได้ทำโจ๊กแบบไก่กานะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นจิตอาสาที่ดี และเป็นเรื่องของความดีที่เราควรจะมีในประเทศนี้นะครับ ในเวลาที่รัฐบาลไม่มีถุงยางชีพให้ประชาชน ในเวลาที่รัฐบาลไม่สามารถเอาข้าวปลาอาหารให้ประชาชนได้ ประชาชนด้วยกันช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันนะครับ แล้วก็ดูโทร สภาพเนี่ยทุกคนก็ป้องกันไม่ให้ไวรัสระบาดอย่างดีนะครับผมไปนั่งดูภาพเก่าๆนะครับตอนคุณกัญญณัฐแกจัดกิจกรรมเนี่ยแกจะมีการใช้โทรโข่งนะครับเตือนให้คนเนี่ยอยู่ในแถวอย่างเป็นระเบียบวินัยตลอดแล้วถ้าท่านผู้ชมดูเนี่ยทุกคนที่มาเนี่ยก็จะใส่หน้ากากอนามัยทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนเขาก็ระวังตัวเองนะครับกลัวตายกลัวติดเชื้อโควิดนะครับยืนห่างๆกันนะครับไม่ควรจะมีปัญหาอะไรเลยจนกระทั่ง สองสาม วันนี้มันมีเรื่องแปลกๆซึ่งต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นท่าทีที่ชงมาจากศบคนะครับหมอทวีสินเองซึ่งเป็นคนพูดในเชิงตำหนิติติงว่าการแจกข้าวลักษณะนี้นั้นเข้าข่ายจะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันนะครับแล้วหลังจากนั้นคำพูดของหมอทวีสินผมไม่ทราบว่าหมอเข้าใจหรือเปล่าว่ามันไปส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเล่นงานคนที่เขาแจกข้าวแจกน้ำแจกปลาแจกอาหารนะครับกรณีคุณกัญญณัฐเมื่อวานนี้ภาพเป็นแบบนี้นะครับ ประชาชนนั่งห่างกันเป็นแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ทางจังหวัดนะครับห้ามแจกยึดข้าวไปจากคุณกัญญณัฐแล้วก็มีการยึดบัตรประชาชนไปด้วยพูดภาษาชาวบ้านก็คือมีการ ใช้คำว่าจับคุณกัญญณัฐไปซึ่งตอนหลังนั้นจังหวัดโดนด่าเยอะบอกว่าไม่ได้เป็นการจับนะครับแค่ยึดบัตรประชาชนไปเฉยๆนะครับรวมทั้งยึดโจ๊กไปเฉยๆเพราะฉะนั้นประชาชนซึ่งนั่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับนั่งรอข้าวบางคนคงจะรอเอาข้าวไปให้พ่อให้แม่ที่แก่เฒ่าบางคนคงจะนั่งรอเพราะหวังจะเอาข้าวไปให้ลูกน้อยซึ่งไม่มีอะไรกินบางคนอาจจะเอาข้าวไปให้ปู่ย่าตายายทุกคนอดกินเหมือนกันหมดนะครับเนื่องจากเทศบาลฟังคำสั่งศบคมากเกินไปนะครับศบคบอกว่าใครรับข้าวเข้าข่ายถูกกักตัวก็เลยสกัดแบบนี้ห้ามแจกแบบนี้นะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์มากมายจนกระทั่งตอนนี้ล่าสุดนั้นเทศบาลออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้เป็นการจับนะครับเป็นแค่การยึดบัตรประชาชนเฉยๆนะครับแต่ไม่ได้เป็นการจับแล้วก็บอกว่าโจ๊กที่ยึดไปนั้นก็เอาไปแจกคนอื่นนะแต่ว่าไม่ให้พวกที่นั่งรออยู่ซึ่งก็ไม่มีใครเข้าใจว่าเพราะอะไรเพราะว่าสภาพประชาชนที่นั่งรออยู่นั้นก็นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยสิ่งที่เจ้าหน้าที่ควรจะทำคือไปอำนวยความสะดวกไปให้เขาจัดคิวกันไปให้ประชาชนนั่งอย่างมีระยะห่างซึ่งประชาชนก็นั่งมีดีเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับแต่เจ้าหน้าที่กลับไม่ทำกันเป็นการใช้อำนาจในแบบที่สังคมไม่สบายใจนะครับและเป็นอำนาจในแบบที่จริงๆรัฐบาลภาครัฐต้องช่วยเหลือประชาชนในการเอาข้าวให้ประชาชนกินถ้ารัฐไม่มีปัญญาทำให้ประชาชนมีข้าวกินก็อย่าขัดขวางอย่าถ่วงความเจริญอย่าทำให้คนซึ่งเขาจะเอาข้าวไปแจกประชาชนเขาไม่กล้าแจกเพราะว่าเขากลัวจะถูกจับโดยรัฐบาลซึ่งไม่มีปัญญาเอาข้าวให้ประชาชนกินลองฟังเสียงของคุณกัญญณัฐและความรู้สึกตอนนั้นดูครับ
เราจะไม่แจกโจ๊กอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ถูกยึดบัตรประชาชนไปเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ ก็คิดว่าคงจะถูกดำเนินคดีนะคะ ในเรื่องพรกฉุกเฉินนะคะ ก็ ผู้ที่มีเขาเรียกว่ามีจิตศรัทธาที่อยากจะมาแจกแบบนี้นะคะ ต้องไปขออนุญาตนะคะ ที่เทศบาลก่อนให้เขามาช่วยจัดการให้นะคะ ไม่งั้นก็จะถูก แบบเฟิร์นก็คือถูกยึดบัตรประชาชนนะคะ เห็นไหมคะว่าหน่วยงานราชการเข้ามากันเยอะเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เอ่อ มูลนิธิปั้นเด็กดีค่ะ เฟิร์น คือวันนี้เป็นวันที่เจ็ดที่เราได้แจกโจ๊กหมูให้กับ ผู้มีรายได้น้อย ตกงานไม่มีงานทำที่องค์พระปฐมเจดีย์ แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะแจก ก็ ขอโทษ ขอโทษ ทุกคนที่ เราให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าเราจะแจก จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น แต่ด้วยรัฐบาลมีมาตรการหรือกฎหมายเรื่องพรกฉุกเฉินห้ามชุมนุม นะคะ เพื่อเอ่อแพร่กระจายเชื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ ขอโทษทุกคนค่ะ ที่ให้คำสัญญาไว้แล้วทำไม่ได้ วันนี้เรา วันนี้เราได้ให้โจ๊กทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ถุงกับทางเทศบาลจังหวัดนครปฐมไป เขาเอาไปแจก นะคะ สิ่งที่เรารู้สึกสะเทือนใจคือ คนมารอไม่ได้กิน แต่คนที่เขาไม่ได้รอ เขานอนอยู่บ้านแล้วเขาได้กิน ไม่ได้บอกว่าคนที่นอนอยู่บ้านได้กินแล้วมันผิดนะคะ ไม่ได้มีอะไรผิด แต่เรารู้สึกสงสารคนที่เขาอ่ะมานั่งรออากาศร้อน เขาคงจะรู้สึกว่าวันนี้เขาจะได้อิ่มท้องหนึ่งมื้อ เขาถึงได้มานั่งรอที่นครปฐม ก็รู้สึกเสียใจ แล้วก็ ขอโทษ ที่ไม่สามารถ ทำตามคำสัญญาได้ แล้วก็ขอโทษคนที่มานั่งรอที่ไม่สามารถแจกได้จริงๆ เข้าใจค่ะ เข้าใจคนที่ไม่มีกิน เข้าใจว่าวันนี้มื้อนี้ คุณ รอที่จะกินโจ๊กของเรา แต่เราแจกให้คุณไม่ได้จริงๆ ขอโทษค่ะ
คือส่วนหนึ่งที่คุณกัญญาณัฐพูดนะครับณเวลานี้ทางราชการนะครับก็เหมือนรับรู้แล้วว่าสังคมวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะกทมเองผู้ว่าราชการกทมเองจัดการแก้ปัญหานี้แบบนี้ให้ดีนะครับรัฐบาลไม่มีปัญญาดูแลประชาชนไม่มีใครเขาด่ารัฐบาลเขารู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลเป็นแบบนี้กทมไม่มีปัญญาแจกข้าวให้ประชาชนเขาเลิกด่าแล้วเขารู้อยู่แล้วว่ากทมไม่มีปัญญาแจกข้าวให้ประชาชนแต่อย่างน้อยกทมอย่าขวางรัฐบาลอย่าขวางนะครับถ้าไม่มีปัญญาแจกอย่าขัดขวางอย่าทวงความเจริญของการทำให้ประชาชนมีข้าวไปช่วยเหลือคนที่แจกอย่าดำเนินคดีกับเขามันน่ารังเกียจมันน่าอับอายนะครับ